ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพเต็มไปด้วยแสงไฟจากตึกสูง เสียงเครื่องยนต์และแตรรถดังปนกับเสียงฝนตกพรำ ผมยืนอยู่ใต้หลังคาร้านกาแฟเล็กริมถนน กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ผสมกับกลิ่นควันไอเสียอย่างแปลกประหลาด เธอก้าวเข้ามาในร้านด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนแต่แววตาเย็นชา เสื้อโค้ทผ้าขนสัตว์ราคาแพงของเธอชุ่มด้วยหยดฝน แหวนเพชรเม็ดใหญ่บนมือซ้ายสะท้อนแสงไฟสลัว ผมจำได้ทันทีว่าเธอคือวิราดาภรรยาผู้มั่งคั่งของผม เราพบกันครั้งแรกเมื่อหนึ่งปีก่อนในงานประมูลศิลปะ เธออายุห่างจากผมเกือบ ยี่สิบ ปีแต่ดึงดูดผมอย่างประหลาด เธอพูดจานุ่มนวลและเต็มไปด้วยความมั่นใจ ผมเป็นเพียงนักศึกษาปีสุดท้ายที่ไม่มีอะไรพิเศษ แต่เธอกลับบอกว่าผมทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง ไม่นานเราก็แต่งงานท่ามกลางสายตาสงสัยของหลายคน ผมคิดว่ามันคือความรักแท้ที่ไม่สนใจฐานะหรืออายุ แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนเมื่อผมเจอรูปถ่ายเก่าในลิ้นชักเธอ รูปนั้นถ่ายในบ้านไม้กลางทุ่งกับชายวัยกลางคน เขายิ้มให้กล้องอย่างอ่อนโยนแต่สายตาผมรู้สึกคุ้นเกินไป ใบหน้านั้นเหมือนพ่อของผมสมัยยังหนุ่มอย่างน่าขนลุก ผมพยายามถามเธอว่าเขาเป็นใครแต่เธอเลี่ยงตอบ เธอเพียงบอกว่ามันเป็นอดีตที่ไม่สำคัญต่อปัจจุบัน คืนนั้นผมนอนไม่หลับเสียงฝนกระทบกระจกดังไม่หยุด ความสงสัยเริ่มกัดกินหัวใจผมทีละน้อย ผมโทรถามแม่ถึงพ่อที่เสียไปตั้งแต่ผมอายุสิบขวบ แม่เงียบไปนานก่อนตอบว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้น ผมสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงสั่นและความกลัวที่ซ่อนอยู่ เช้าวันต่อมาผมเริ่มสังเกตว่าเธอหายออกจากบ้านบ่อย เธอบอกว่ามีประชุมธุรกิจแต่ไม่เคยให้ผมไปด้วย ผมลองแอบตามเธอไปจนถึงย่านเก่าใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา ซอยเล็กเงียบมีเพียงเสียงเรือหางยาวแล่นผ่าน เธอหยุดที่บ้านไม้หลังหนึ่งที่ดูทรุดโทรม ผมเห็นเธอคุยกับชายแก่หน้าตาเคร่งเครียด จากระยะไกลผมได้ยินแค่เสียงเบาๆปนเสียงน้ำกระทบฝั่ง ชายคนนั้นชี้นิ้วมาที่ผมราวกับรู้ว่าผมอยู่ตรงนั้น หัวใจผมเต้นแรงและมือเย็นเฉียบ ผมรีบถอยกลับก่อนที่เธอจะเห็นผม คืนนั้นเธอกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมพยายามทำตัวปกติแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเธอต้องปิดบังว่ารู้จักคนที่เหมือนพ่อผม และทำไมแม่ผมถึงดูหวาดกลัวเมื่อพูดถึงอดีต ผมนั่งมองเธอหลับสนิทใต้แสงไฟหัวเตียง แสงอุ่นสะท้อนบนผิวเธอแต่ผมรู้สึกหนาวเย็นจับใจ ทุกคำพูดและรอยยิ้มของเธอดูเหมือนถูกสร้างขึ้น ผมรู้ว่าไม่ช้าความลับนี้จะเปิดเผย แต่ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อ ถ้าคุณต้องการให้ผมเขียน part สองของเรื่องนี้ ต่อให้ครบสี่ตอนพร้อมคงสไตล์บรรทัดสั้น และบรรยากาศกดดันผมสามารถทำต่อได้เลย ผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเธอดัง หน้าจอสว่างขึ้นสะท้อนบนผิวขาวของเธอที่นอนข้างผม เธอค่อยๆลุกจากเตียงอย่างระวังไม่ให้ผมรู้ตัว ผมแกล้งหลับแต่เฝ้ามองผ่านเปลือกตาแง้ม เธอหยิบเสื้อโค้ทและกระเป๋าหนังออกจากห้องเงียบๆ เสียงประตูปิดเบาๆเหมือนเธอทำแบบนี้มานานแล้ว หัวใจผมเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ผมรีบลุกขึ้นและหยิบเสื้อกันฝนตามออกไป ฝนยังตกปรอยๆ และถนนปีกลื่นสะท้อนแสงไฟถนน ผมเดินตามเธอในระยะห่างระวังไม่ให้เธอหันมาเห็น กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นน้ำมันเก่าๆจากท่อระบายน้ำ เธอโบกรถแท็กซี่และนั่งเข้าไปโดยไม่ลังเล ผมเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้ขี่ตามไปอย่างรวดเร็ว ลมเย็นตีกระแทกหน้า และเสียงเครื่องยนต์ดังก้องในหู รถเธอหยุดที่โกดังร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไฟสลัวจากหลอดนีออนกระพริบเป็นจังหวะชวนขนลุก ผมซ่อนตัวอยู่หลังเสาเหล็กขึ้นสนิมและมองเข้าไป เธอเจอชายแก่คนเดิมที่ผมเห็นในซอยเก่า วันนี้เขาถือซองเอกสารหนาและส่งให้เธอ เธอเปิดดูเพียงครู่ก่อนเก็บลงกระเป๋าด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ผมได้ยินบางคำลอดออกมาแต่จับใจความไม่ชัด คำว่าเขารู้แล้วและกำจัดทำให้เลือดผมเย็นเฉียบ ผมถอยกลับอย่างช้าๆแต่เสียงรองเท้าผมเหยียบแอ่งน้ำดัง ชายแก่หันขวับมามองตรงมาที่ผมทันที ผมรีบวิ่งหนีออกจากโกดังโดยไม่หันกลับไปมอง เสียงฝีเท้าวิ่งไล่ตามดังสะท้อนในทางเดินแคบ ผมกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ยังรออยู่ คนขับหันมามองด้วยความงงแต่ผมบอกให้รีบออกตัว ฝนกระหน่ำแรงขึ้นจนมองทางแทบไม่เห็น เมื่อถึงบ้านผมเห็นว่าไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่ เธอนั่งบนโซฟาพร้อมแก้วไวน์ในมือ รอยยิ้มของเธอดูเรียบเฉยราวกับไม่เคยออกไปไหน ผมรู้ว่าเธอพยายามสังเกตว่าผมรู้หรือไม่ ผมจึงแกล้งถามว่าเธอตื่นมาดื่มไวน์กลางดึกทำไม เธอตอบสั้นๆว่านอนไม่หลับและจ้องผมไม่กระพริบ คืนนั้นผมฝันเห็นพ่อยืนอยู่ริมแม่น้ำในความมืด เขาเรียกชื่อผมด้วยน้ำเสียงเศร้า และชี้ไปทางโกดัง เช้าวันต่อมาผมแอบค้นกระเป๋าหนังของเธอ ผมเจอซองเอกสารที่เห็นเมื่อคืนซ่อนอยู่ในช่องลับ ในนั้นมีรูปถ่ายพ่อของผมสวมเสื้อเปื้อนเลือด ข้างๆมีใบมรณบัตรที่เขียนว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุลื่นล้ม แต่ในภาพเขามีรอยบาดลึกที่ลำคออย่างชัดเจน มือผมสั่นและรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกไป ผมเก็บทุกอย่างกลับที่เดิมก่อนเธอกลับมาจากห้องน้ำ เธอมองหน้าผมราวกับพยายามอ่านความคิด ระหว่างมื้อเช้าเธอถามขึ้นว่าเธอรักฉันไหม น้ำเสียงเธออ่อนโยนแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกดดัน ผมพยักหน้าทั้งที่หัวใจเต้นแรงและคอแห้งผาก เธอยิ้มบางๆและบอกว่ามีเรื่องต้องให้ผมช่วยคืนนี้ เธอไม่บอกว่าเรื่องอะไรแต่ย้ำว่ามันสำคัญมาก ผมรู้ทันทีว่ามันต้องเกี่ยวกับความลับของเธอ และบางทีคืนนี้อาจเป็นคืนที่ผมรู้ความจริงทั้งหมด ฝนตกหนักตลอดทั้งวันทำให้ถนนลื่นและเงียบผิดปกติ ผมนั่งอยู่ในรถเธอที่กำลังมุ่งหน้าไปทางฝั่งธนบุรี เธอไม่ได้พูดอะไรนอกจากเปิดเพลงคลาสสิกเบาๆ เสียงไวโอลินชวนให้รู้สึกอึดอัดแทนที่จะผ่อนคลาย ผมมองมือของเธอที่จับพวงมาลัยแน่นจนเห็นเส้นเลือด สายตาของเธอจ้องถนนตรงหน้าไม่กระพริบ ผมพยายามถามว่าเรากำลังไปไหน เธอเพียงตอบว่าจะได้รู้คืนนี้และยิ้มแปลกๆ รถแล่นเข้าสู่ถนนแคบที่มีไฟส่องทางห่างๆ กลิ่นโคลนเปียกและกลิ่นสนิมลอยมากับลมเย็น เราจอดหน้าบ้านไม้เก่าริมแม่น้ำที่ดูรกร้าง เสียงน้ำกระทบตลิ่งดังชัดในความเงียบ เธอหยิบไฟฉายและกระเป๋าหนังลงจากรถ ผมเดินตามไปอย่างระแวง ในบ้านมีเพียงโต๊ะไม้เก่าและเก้าอี้สองตัว ชายแก่คนเดิมนั่งรออยู่ในเงามืด เขามองผมด้วยสายตาที่ทำให้ขนลุก เธอวางกระเป๋าหนังบนโต๊ะแล้วเปิดออก ในนั้นมีปืนสั้นสีดำและแฟ้มเอกสารหนา ผมถามเสียงสั่นว่ามันคืออะไร เธอตอบสั้นๆว่าหลักฐานทุกอย่าง ชายแก่หยิบแฟ้มออกมาแล้วโยนภาพถ่ายลงบนโต๊ะ ภาพนั้นคือพ่อของผมในสภาพมีเลือดเปื้อนเสื้อ ผมรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลงและหัวใจหยุดเต้น เธอนั่งลงช้าๆแล้วบอกว่าความจริงไม่เหมือนที่เธอคิด เสียงฝนกระหน่ำหลังคาดังก้องราวกับตอกย้ำคำพูด ชายแก่เล่าว่าเมื่อสิบปีก่อนพ่อผมเป็นหนี้พนันมหาศาล เขาถูกขู่ฆ่าและวางแผนหนีออกนอกประเทศ แต่ก่อนจะหนีได้ก็มีคนหักหลัง ผมถามว่าใครทำ สายตาทั้งสองหันมาที่เธอพร้อมกัน เธอยิ้มบางๆเหมือนยอมรับโดยไม่ต้องพูด เลือดในกายผมเดือดพล่านและมือกำหมัดแน่น ผมถามว่าทำไมต้องฆ่าเขา เธอบอกว่าเพราะเขาทำให้ครอบครัวเธอล้มละลาย เสียงหัวเราะสั้นๆของเธอดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง ชายแก่ลุกขึ้นและบอกว่าผมไม่ควรอยู่ตรงนี้ ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงฝีเท้าหนักจากนอกบ้าน เธอล้วงปืนจากกระเป๋าและสั่งให้ผมอยู่เฉยๆ ประตูเปิดพังพร้อมกับชายสองคนในชุดกันฝนสีดำ พวกเขาถือมีดและปืนเข้ามาโดยไม่พูดอะไร ผมถอยหลังจนชนผนังไม้เย็นเฉียบ เธอยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ชายแก่ตะโกนว่ามีคนตามมา เธอหันมามองผมด้วยสายตาเหมือนกำลังตัดสินใจ เสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาทุกที เธอจับแขนผมแน่นแล้วพูดว่าถ้ารักฉันต้องไปด้วยกัน ก่อนที่ผมจะตอบเธอก็ดึงผมออกทางประตูหลัง ฝนสาดใส่หน้าและลมหายใจผมขาดเป็นช่วงๆ เราวิ่งลงท่าเรือไม้เก่าที่โยกไปมาตามคลื่น เรือหางยาวลำหนึ่งจอดรออยู่ในความมืด ผมไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ไหน แต่รู้ว่าคืนนี้ไม่มีทางกลับเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เรือหางยาวแล่นฝ่าคลื่นกลางแม่น้ำมืดมิด เสียงเครื่องยนต์ดังกลบเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด น้ำกระเด็นกระแทกใบหน้าจนแสบผิว ผมมองเธอที่นั่งข้างๆด้วยหัวใจปั่นป่วน แววตาเธอแข็งกร้าวราวกับกำลังคิดแผนบางอย่าง เรือเลี้ยวเข้าสู่คลองแคบที่มีต้นโกงกางปกคลุมเหนือหัว กลิ่นโคลนและกลิ่นน้ำเน่าลอยเข้าจมูกอย่างแรง ในความมืดผมเห็นแสงไฟส้มจากกระท่อมไม้ปลายคลอง เมื่อถึงท่าเรือเก่าเธอกระโดดขึ้นก่อนและดึงผมตาม พื้นไม้เปียกลื่นจนเกือบเสียหลักล้ม ภายในกระท่อมมีเพียงตะเกียงน้ำมันให้แสงสลัว ชายแก่คนเดิมนั่งรออยู่พร้อมกล่องเหล็กสนิมเครอะ เขาเปิดกล่องออกช้าๆ และดันมันมาทางผม ข้างในเต็มไปด้วยเอกสารเก่าและรูปถ่ายขาวดำ ผมหยิบรูปหนึ่งขึ้นมาแล้วมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ มันคือรูปพ่อผมยืนกอดผู้หญิงท้องโตที่หน้าตาเหมือนเธอ ผมมองหน้าเธอทันทีแต่เธอไม่หลบสายตา เธอบอกด้วยน้ำเสียงเย็นว่าเขาไม่ใช่พ่อแท้ของเธอ หัวใจผมเหมือนถูกบีบแน่นและหูอื้อทันที ชายแก่เล่าว่าผมเป็นลูกของเธอกับพ่อเขา พ่อที่ผมคิดว่ามีเพียงหนึ่งคนคือคนที่เธอฆ่า เพราะเขาพยายามพาผมหนีและเปิดโปงความลับทั้งหมด เลือดในตัวผมเย็นจนรู้สึกชาไปทั้งแขนขา เธอบอกว่าทั้งหมดทำเพื่อให้ผมมีชีวิตที่ดีกว่า แต่ในสายตาผมมันคือการทำลายครอบครัวทั้งสองฝั่ง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนตะเกียงแทบดับ ทันใดนั้นเสียงเรือหลายลำแล่นเข้ามาใกล้กระท่อม ชายแก่ตะโกนว่าพวกมันตามมาแล้ว เธอหยิบปืนจากเอวและยัดใส่มือผม เธอบอกว่ามีเพียงทางเดียวคือต้องยิงเพื่อปกป้องตัวเอง ผมมองปืนในมือและรู้สึกเหมือนเวลาหยุดลง ประตูถูกถีบเปิดและชายสวมหมวกไอ้โม่งบุกเข้ามา ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจนหายใจไม่ทัน ผมลั่นไกหนึ่งครั้งและเสียงปืนดังก้องไปทั่ว ร่างหนึ่งล้มลงกับพื้นเลือดนองเต็มไม้เก่า ในความสับสนผมเห็นเธอวิ่งไปที่ประตูหลัง เธอหันกลับมามองและพูดเพียงว่าอย่าเชื่อใครอีก ก่อนจะหายลับไปในความมืดและฝนพรำ ตำรวจมาถึงไม่นานหลังจากนั้นและจับกุมชายแก่ ผมนั่งนิ่งในเรือของตำรวจมองแม่น้ำที่มืดสนิท ในมือผมยังคงกำปืนไว้แน่นและหัวใจเต้นรัว ผมไม่รู้ว่าผมคือเหยื่อหรือเป็นส่วนหนึ่งของเกมเธอ และผมไม่รู้เลยว่าผมจะได้เจอเธออีกหรือไม่